เมื่อคุณขับรถมานะแล้วเจอด่านตรวจนะครับคุณจะทำอย่างไร อย่างสำหรับผมนะครับก็จะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ เพื่อเตือนรถคันข้างหลังมานะครับว่าหน้ามีด่านตรวจนะครับ ให้ชะลอความเร็วนะ
สำรวจรถเรานะใบขับขี่เราต้องมีนะครับภาษีเราไม่ขาดนะ
รถล้อไม่ล้นรถท่อเราไม่เสียงดังนะครับควันไม่ดำนะฮะเมื่อมั่นใจนะครับว่าเราไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เราก็สามารถที่จะขับรถนะครับเข้าด่านตรวจได้นะครับคุณนะครับไม่มีพรบนะครับภาษีขาดนะฮะหรือว่าใบขับขี่ขาดนะครับไม่มีใบขับขี่ครับไม่ควรที่จะเข้าไปด่านตรวจนะครับ แล้วท่านจะเสียค่าปรับนะครับในการผ่านด่านตรวจนี้นะครับ รถกระบะคันข้างหน้าครับโดนฐานเรียกนะครับโดนตำรวจเรียกนะครับให้จอดด้านซ้ายมือนะครับส่วนรถตัวผมนะครับ ครบทุกอย่างนะครับสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม
ทุกคนนะครับขับขี่รถบนถนนนะครับผมใบขับขี่ต้องมีนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับผม ล้อไม่ล้นนะครับเสียงท่อไม่ดังควันไม่ดำนะฮะ แล้วก็นะฮะเมาไม่ขับนะครับ
ฝากเอาไว้ให้คิดนะครับผมมีสติในการขับรถนะครับแล้วท่านจะขับรถด้วยความปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ